بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วิชาตารีคกับคุณครู Noordeen วันนี้วิชาตารีคนะครับ ให้นักเรียนฟังบทสรุปนะครับ แง่คิดต่างๆ ที่เราได้จากประวัติของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เราไปรับชมจากวิดีโอได้เลยครับ
อัลลอฮ์สร้างอาดัมโดยพระองค์สั่งให้มลาอิกะฮ์นำดินหนึ่งกำมือจากส่วนต่างๆของโลก ซึ่งมีสีและคุณลักษณะที่แตกต่างกันมา เพื่อสร้างเป็นรูปร่างของเขา ลูกหลานอาดัมนั้นเกิดมามีสีผิวตามสีของดินที่แตกต่างกัน ผิวขาว เหลือง แดง คล้ำ หลากหลายเฉดสี นิสัยใจคอก็แตกต่างกัน เฉกเช่นลักษณะของดินที่หลากหลาย ดินบางชนิดแข็ง บางชนิดนุ่ม บางชนิดปั้นง่าย มนุษย์แต่ละคนจึงมีอุปนิสัยที่แตกต่างกันออกไป อาดัมถูกสร้างมาจากการผสมผสานของดินทุกประเภทและทุกสี ผสมกับน้ำ จากนั้นอัลลอฮ์ปล่อยให้ดินแห้งและเหนียว คล้ายกับดินเผา อัลลอฮ์สร้างอาดัมให้เป็นรูปปั้นที่มีผิวเรียบและสีเข้ม ซึ่งในภาษาอาหรับคำว่าอาดัมในทางภาษาศาสตร์ แปลว่า ผู้มีผิวสีเข้ม แสดงให้เห็นว่าอาดัมเป็นชายที่มีสีผิวเข้ม จุดเริ่มต้นของมนุษย์นั้นมาจากดิน และสุดท้ายเราจะถูกฝังกลับไปยังดิน จุดเริ่มต้นและจุดจบมาจากที่เดียวกัน หลังจากที่อัลลอฮ์สร้างอาดัมเสร็จเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว พระองค์จึงเป่าวิญญาณของอาดัมเข้าไปในร่างของเขา หลังจากนั้นพระองค์จึงสั่งให้มลาอิกะฮ์สุญูดต่ออาดัม เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าร่างกายของมนุษย์นั้นไม่ได้มีค่าอะไร หากไม่มีวิญญาณหรือรัวฮ์อยู่ในนั้น เพราะมลาอิกะฮ์ไม่ได้ถูกสั่งให้ก้มกราบอาดัมในช่วงที่เขายังเป็นร่างไร้วิญญาณ ดังนั้น นิสัย มารยาท ความผิดชอบชั่วดีนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากไปกว่ารูปร่างภายนอก เราควรให้ความสนใจในการดูแลและขัดเกลาจิตใจ มากไปกว่าการดูแลรูปลักษณ์ภายนอก เพราะนี่เป็นสิ่งชี้วัดคุณค่าของความเป็นมนุษย์ในสายตาของอัลลอฮ์ หลังจากที่อัลลอฮ์เป่าวิญญาณของอาดัมเข้าไปในร่างดินที่ถูกปั้นขึ้น เมื่อวิญญาณลงไปถึงจมูก เขาจามและกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ คำแรกที่มนุษย์กล่าวคือ อัลฮัมดุลิลลาห์ มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตอบกลับอาดัมไปว่า ยาฮันมุกัลลอฮ์ ซึ่งแปลว่า ขอให้พระเจ้าของเจ้าเมตตาเจ้า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หากใครจามแล้วไม่กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ ชัยฏอนจะหัวเราะเขา และหากใครก็ตามที่เห็นคนจาม แล้วได้ยินเขาผู้นั้นกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ แล้วไม่กล่าวยาฮันมุนกัลลอฮ์ตอบกลับ ชัยฏอนก็หัวเราะเยาะเช่นกัน ชัยฏอนรู้ถึงที่มาของคำทั้งสอง เพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้น เมื่อวิญญาณของอาดัมลงไปถึงตา เขาเห็นญันนะห์ เห็นความสวยงามทั้งหมดที่อยู่ในนั้น อาดัมพยายามที่จะลุกขึ้นไปดูความสวยงาม แต่วิญญาณยังไม่ลงไปถึงขาของเขา เขาจึงลุกไปไม่ได้ อัลลอฮ์จึงกล่าวว่า มนุษย์ถูกสร้างมาให้ใจร้อน รีบเร่ง ดังที่กล่าวในซูเราะห์อันอัมบิยา หลังจากที่อัลลอฮ์เป่าวิญญาณเข้าร่างอาดัม อัลลอฮ์สั่งให้มาลาอิกะฮ์มากมายที่อยู่ในสวรรค์ก้มสูหยุดต่ออาดัม หลังจากที่อัลลอฮ์สั่งให้มาลาอิกะฮ์ทุกตนสูหยุดต่ออาดัม ทุกตนในที่นั้นสูหยุดตามคำสั่งของพระองค์ ยกเว้นอิบลีส ถึงแม้ว่าอิบลีสเป็นเพียงยินก็ตาม แต่เขาได้รับการยกฐานะจากอัลลอฮ์ให้อยู่ในมวลมาลาอิกะฮ์ พระองค์ให้รูปร่างของเขาเป็นเหมือนมาลาอิกะฮ์อีกด้วย เพราะอิบาดะห์ความดีงามที่อิบลีสสั่งสมมาเป็นเวลานาน อัลลอฮ์ถามอิบลีสว่า ทำไมเจ้าถึงไม่ทำตามที่ข้าสั่งใช้ ด้วยความอิจฉาริษยาและโอหัง ทำให้อิบลีสตอบกลับว่า ข้าดีกว่าเขา พระองค์สร้างข้าจากเปลวไฟ ส่วนเขาถูกสร้างมาจากดิน ทำไมข้าต้องก้มสูหยุดแก่สิ่งถูกสร้างนี้ ทำให้อิบลีสถือเป็นผู้บุกเบิกการดูถูกเหยียดหยาม เพราะการคิดเข้าข้างตนเองว่าดีกว่าผู้อื่น เหตุผลที่เขายกมาอ้างนั้น แสดงให้เห็นถึงความอกตัญญูอย่างชัดเจน ทำไมเขาไม่ขอบคุณในความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ให้เขาได้อยู่รวมกับเหล่ามาลาอิกะฮ์ในสวรรค์ อัลลอฮ์ให้เขามีรูปร่างเหมือนมาลาอิกะฮ์ทั้งๆที่เขาเป็นยิน อัลลอฮ์ยกระดับให้เขา เขาต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีก แต่ด้วยความอกตัญญูที่ซ่อนอยู่ในหัวใจทำให้เขาต้องมีจุดจบที่หายนะ ถูกสาปแช่งและห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์ หากพิจารณาถึงความอกตัญญูหรือความไม่รู้คุณนั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนปฏิเสธพระเจ้า มันเป็นเทคนิคหนึ่งที่ชัยฏอนใช้ในการล่อลวงมนุษย์ให้มีจุดจบที่ยะฮันนัม ดังที่สัญญาแก่อัลลอฮ์ว่า เขาจะทำให้มนุษย์เนรคุณต่อพระองค์ คุณคิดว่าชัยฏอนเสียใจกับการกระทำที่เขาทำลงไปไหม ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงอิบลีสรู้สึกเสียใจและเสียดายกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แค่เสียใจมันไม่มากพอ ทุกๆครั้งที่ลูกหลานอาดัมก้มสูหยุดต่ออัลลอฮ์ ชัยฏอนร้องไห้ เพราะเมื่อมนุษย์ถูกสั่งใช้ให้สูหยุด พวกเขาเชื่อฟังและก็ทำตาม อัลลอฮ์จึงประทานสวรรค์ให้ แต่สำหรับอิบลีสที่ถูกสั่งให้สูหยุดแต่เขาปฏิเสธ สิ่งที่เขาได้รับคือนรก นี่ชี้เห็นถึงบทเรียนที่สำคัญ คือเมื่อคุณทำบาป แค่ความรู้สึกผิด เสียใจ ร้องไห้ แต่ไม่คิดจะกลับตัว หรือปรับปรุงแก้ไขตนเองให้ดีขึ้นนั้น ไม่เพียงพอที่จะป้องกันคุณจากหายนะได้
และนี่ก็คือข้อคิดต่างๆที่เราได้จากประวัติท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับ ส่วนใบงานชิ้นที่2ที่ครูได้แจกให้นะครับ นักเรียนไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครูค่อยให้คาบหน้านะครับ ครูจะให้อันใหม่นะครับ อันนั้นไม่ต้องทำทีส่งกลับมาให้คุณครูด้วย โอเคเนาะสำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้ก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์